ครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับพี่น้องตอนนี้พาพี่น้องมาเที่ยวไร่เที่ยวนาครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวสันป่าตองหนึ่งครับพี่น้องนะครับข้าวเหนียวนาปังเฮานะครับ ตอนนี้ก็อายุ นะครับ ร้อยวันแล้วครับพี่น้องนะครับร้อยวันแล้วนะครับพี่น้องนี่นะครับข้าวแก่ นะครับแล้วก็รดน้ำออกจากแปลงนาแล้วครับเตรียมเกี่ยวครับพี่น้องนะครับเนี่ยเตรียมเกี่ยวนะครับ นะครับข้าวเหลืองแล้วพี่น้องนะครับ แต่ก็มีข้าวบางส่วนนะครับที่มันเป็นข้าวที่เฮาสามนะพี่น้อง นะครับ ยังเขียวอยู่พี่น้องก็ยังบ่ค่อยเหลืองนะครับคาดว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่ง นะครับก็น่าจะเหลืองพี่น้องน่าจะเกี่ยวได้หลังสงกรานต์ครับ ข้าวพอเฮาลด ละน้ำแล้วนี่มันสิแก่ไวสิเหลืองเร็วครับพี่น้อง นะครับ สิแก่ไวแล้วก็สิเหลืองเร็วนะครับข้าวเฮานะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เกือบ เกือบร้อยสิบวันแล้วพี่น้องนะครับ ตามอายุข้าวเขาแล้วนี่เขาก็สิเกี่ยวได้ตอน นะครับร้อยสามสิบวันอายุข้าวพี่น้องแต่ข้าวเฮามันสมบูรณ์พอน้ำ พอปุ๋ยพี่น้องนะครับมันก็เลย แก่ไว เหลืองไว้สมบูรณ์พี่น้องนะครับนี่นะครับ นี่มาเบิ่งข้าวที่ นะครับเฮา ถอนต้นข้าวนะครับถอน ถอนกล้าไปปักดำนะครับ มันก็ออกฮวงแล้วพี่น้องก็ก้มแล้วแก่แล้วแต่กำลังกำลังเหลืองครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ราคาข้าวนะครับที่เห็นพี่น้องเขาเอาไปขายร้านเพิ่นรับซื้ออยู่ นะครับแปดบาทห้าสิบตังค์นะครับข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวนาปัง นะครับตอนนี้ซื้อข้าวสดอยู่ ราคาแปดบาทห้าสิบตังค์ครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ มาเดินตรวจแปลงพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มี นะครับมีข่าวว่าเพลี้ยระบาดพี่น้องนะครับ เพลี้ยระบาดนะครับ เพลี้ยระบาดเนี่ยมันสิดูดกินน้ำเลี้ยงครับพี่น้องนะครับดูดกินน้ำเลี้ยง แล้ว ฮวงข้าวมันสิขาดพี่น้องนะครับ ฮวงข้าวมันสิขาดนะครับ นะครับมันสิเสียหายพี่น้องของเฮานี่ถ้าเกิดเจอปั๊บนี่ นะครับ ต้องรีบเกี่ยวเลยพี่น้องนะครับถิ่มไว้โดนบ่ได้นะพี่น้องนะครับนี่นะครับ นะครับ ต้นข้าวก็จะตายพี่น้องฮวงก็สิขาดนะพี่น้องเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าเพลี้ยลงนี่พี่น้องต้อง ต้องมันเดินตรวจแปลงครับพี่น้องนะครับ เพลี้ยนี่เขาสิมัก ต้นข้าวที่ ใบมันอ่อนนะพี่น้องหรือมัน ลำต้นอ่อนแอนะพี่น้องนะครับ ลำต้นอ่อนแอหรือไม่ก็มันงามโพดนะพี่น้อง คือพืชเนี่ยพี่น้องสังเกตเบิ่งเลยนะครับ ผู้ใดปลูกพืชจะรู้เลยว่าถ้าเกิด นะครับ พืชที่ อ่อนแอนะครับใส่ปุ๋ยหลายๆแน่ใบเขียว ใส่พี่น้องโรคแมลงก็สิมักนะครับ มักมารบกวนมักมากินใบเขาเพราะว่าใบมันอ่อนเด้พี่น้องนะครับใบมันอ่อน นะครับเนี่ยพี่น้องเดินตรวจแปลงดู นะครับว่า นะครับนาเฮามีปัญหาเรื่องเพลี้ยพี่น้องคันเพลี้ยปั๊บนี่ นะพี่น้องนี่สั่งรถมาเกี่ยวเลยพี่น้องนี่ครับนี่นะครับ จะอาจจะเกี่ยวกับกำหนดเพราะว่าเขาเฮาส่วนมากนี่เป็นเขาที่แก่แล้วพี่น้องนี่นะครับซ้ำนี่ นะครับจะมีเขียวปน นะครับเขียวปนแน่นะครับพี่น้องนะครับนี่ เขียวๆนี่คือเป็นเขาที่เฮาสามนะพี่น้องนะครับเฮาถอน ถอนเอาเขาอยู่ในนานะครับถอนเอาเอากาในนานะครับมาปักดำบริเวณที่เขามันบ่บ่เกิดพี่น้อง นะเขาบ่เกิดนะครับ นะครับส่วนมากนะพี่น้อง นะครับเขาแก่บ่แล้วพี่น้องนะครับที่มันเขียวๆเนี่ยพี่น้องเห็นเห็นบ่ครับเนี่ย มันจะมีเขียวกับเหลือง เขียวๆเนี่ยคือบริเวณที่เฮา ถอนต้นข้าวอยู่ในนานะครับเอามาปักดำพี่น้อง เพื่อที่จะบ่ให้น้ำมันว่างครับพี่น้องนี่ นะครับ กำหนดการกับพูนละพี่น้องหลังสงกรานต์นะครับ นะครับแต่ว่าเบิ่งแล้ว นะครับหลังสงกรานต์วันที่สิบหกแล้วถ้าเกิดพอเกี่ยวได้ก็สิเกี่ยวเลยพี่น้องนะครับบ่ได้ถ่าไปถึงยี่สิบได้พี่น้องตอนแรกตั้งใจไว้ว่ายี่สิบ เมษาว่าสิลงเกี่ยวนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ย เขามันแก่แล้วพี่น้องนะครับนี่แก่แล้วนะครับนี่น้ำแห้งหมดแล้วพี่น้อง อากาศช่วงนี้ก็ร้อนได้พี่น้องในฮีทสโตรกนะครับ ผู้ใดที่ นะครับทำงานกลางร่มกลางแดดก็ให้ระวังนะพี่น้องเด้อ ผมก็จะมาตรวจ นานะครับเบิ่งแปลงนา นะครับตอนเช้านี่แหละพี่น้อง นะครับเพราะตอน เที่ยงนี่อยู่ในร่มอย่างเดียวพี่น้องนะครับ เซฟร่างกายพี่น้องเพราะว่ามีข่าวเรื่องเนี่ยพี่น้อง นะครับคนเป็นโรคลมแดดฮีทสโตรกหลายๆพี่น้องเสียชีวิตนะครับ นะครับมื้อเช้าก็ได้ยินข่าวว่ามีนักดนตรีนะครับ นะครับวงดนตรีอีสานวงหนึ่งนะพี่น้องมือพิณ นะครับเพิ่นก็ เป็นฮีทสโตรกพี่น้องเสียชีวิตผมก็เลยว่าโอ้อันตรายพี่น้องเอ้ย อันตรายอันตรายนะพี่น้อง เพิ่งเข้าในนาเฮาพี่น้องนี่นะครับ ดูข้าวในนาเรานะครับนาแปลงนี้ก็ เนี่ยพี่น้องนะครับ นะครับ แก่อยู่พี่น้องนะครับแก่อยู่นะครับ ก็มีเขียวแซมอยู่นะครับเนี่ยพี่น้อง เอาไว้หลัง สงกรานต์นะพี่น้องนะนี่นี่เห็นไหมพี่น้องนี่ยังเขียวอยู่ครับพี่น้องนี่ นะครับยังมีเขียวอยู่ครับ เอาไว้หลังสงกรานต์นะพี่น้องนะนะครับพอดีเลยพี่น้องนะครับนี่ หญ้าพี่น้องหญ้าลายๆนะครับนี่ หญ้าข้าวนก นะพี่น้องหญ้าข้าวนก หญ้าข้าวนกหรือหญ้าพุ่มพวงครับพี่น้องนะครับนี่ หญ้าข้าวนกหรือหญ้าพุ่มพวงนะครับ เป็น นะครับ เป็นวัชพืชที่อันตรายและน่ากลัวมากพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับนี่ยังมีเหลืองมีเขียวปนอยู่ครับพี่น้องเนี่ย นะครับคาดว่า หลังสงกรานต์นะพี่น้องนะน่าจะเหลืองเบิดพี่น้องนี่นะครับ นะครับ เนี่ยพี่น้องดูดิครับนี่ นะครับ ข้าวมีเหลืองมีเขียวปนอยู่ยังยังไม่ได้เหลือง ยังไม่ได้เหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง สังเกตเบิ้งใบเลี้ยงนะพี่น้องเขาเริ่มมีสีเหลืองสีแสดงว่าเขามันแก่แล้วพี่น้องเนี่ยนะครับนี่ เขาเขาเขามันแก่แล้วนะครับเนี่ย นะครับ นะครับเกี่ยวเขานาปังเนี่ยต้องเกี่ยวระยะพับพึงครับพี่น้องนะครับไม่ต้องให้ถึงขันว่า แก่มาก เหลืองมากครับ นะพี่น้องยังมีเหลืองมีเขียวปนอยู่นะครับ หลังสงกรานต์พอดีเลยพี่น้องนะครับนี่นะครับ หลังสงกรานต์พอดีเลย นะครับ ถ้าเกิดเท้าเกี่ยว เขามันมีเขียวหลายนี่มันก็ นะครับ ทางด้านร้านรับซื้อมันก็ ตัดราคาเขาได้พี่น้องนะครับเป็นว่า เขามันยังบ่แก่นะครับพี่น้องตัดราคาเขา จากได้ราคาแปดบาทห้าสิบตังค์เสียพี่น้องเขาอาจจะซื้อแค่แปดบาทนะพี่น้องนี่ครับเนี่ย มันเขียวมากๆก็ลดลงไปนะครับเพราะว่ามัน เขาเขาตีเขาได้นะพี่น้องนะครับเขาตีเขาได้ถ้าเกิดเขาเขาสวยเขาเขางามแก่ สมบูรณ์นะครับ เขาก็ได้ราคาเต็มครับพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับ มองเขินๆนี่มัน หญ้าพี่น้องนะครับ หญ้าพุ่มพวง นะครับหรือว่าหญ้าข้าวนกเนี่ยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างตรวจแปลงนะพี่น้องเนาะนะครับไปดูดิ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะโอ้กำลังระบาดพี่น้องเอ้ยนะครับ ถ้าลงนา แปลงใดนะครับถ้าเกิดเขาเอาบ่ทัน นะครับมันก็จะเสียหายเลยพี่น้องต้องรีบเกี่ยวนะครับพี่น้อง แต่ของเขา ขนาดนี้แล้วบ่ย่านพี่น้องนี่นะครับเขามันแก่แล้วพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ มาเดินตรวจแปลงนะพี่น้องโอ้หญ้า นะครับเนี่ยของนาข้างเคียงพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ ของเพิ่นก็ออกรวงแล้วนะครับวาน นะครับวานหลังเฮา วานหลังนาแปลงนี้ นะครับประมาณ สิบมื้อแล้วพี่น้องนะครับเขาเฮา นะครับออกนอแล้วจะพี่น้องเพิ่นก็สูบน้ำน้ำก็ บางส่วนก็ซึมลงมาในนาเฮา นะครับบางส่วนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อ นาบ่เสมอสิพี่น้องนะครับเขาเฮาก็บ่เกิด นี่นี่คือนี่แหละปัญหาของการทำนา นะครับพี่น้องแบบ ทำนาติดกับนาข้างเคียงเพราะฉะนั้นต้องทำร่องน้ำให้ดีพี่น้อง เวลาน้ำเพิ่นซึมลงมาเฮาก็จะได้ นะครับ เป่งน้ำลงไปข้างล่างได้พี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ หญ้าข้าวนกหญ้าพุ่มพวงนะครับนี่ อืม นะครับ เดินตรวจ แปลงนาพี่น้องมาดู นะครับเพราะว่ามีข่าวเรื่องการระบาดของ นะครับ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลพี่น้องนะครับถ้าเกิดลงแปลงใดแล้วนี่ นะครับก็จะ สร้างความเสียหายให้กับนาแปลงนั้นพี่น้องนะครับเขาเฮากำลัง แก่นะพี่น้องมันก็สิค่อยๆนะครับ แห้งนะพี่น้องก็สิแห้งตายไปลำต้นพี่น้อง ฮวงข้าวก็สิ บ่สมบูรณ์นะครับฮวงข้าวก็สิหลุดสิขาดพี่น้องนะครับ คือจังหลักการก็คือ แดกคูล่าพี่น้องแดกคูล่าดูดกินเลือด คนนี่แหละพี่น้องนะครับแดกคูล่า ดูดกินเลือดคนนะครับมันก็สิค่อยแห้ง ค่อยแห้งค่อยเหี่ยวนะครับตายไปพี่น้องนะครับเนี่ย เนี่ยบางส่วนก็ยังออกฮวงก็มีพี่น้องแต่ว่าเขาเอา ข้าวส่วนมากนะพี่น้องนะว่าข้าวมันแก่บ่นะครับส่วนมาก นะครับส่วนมากบ่ นะครับนี่ หญ้าพี่น้องหญ้าหญ้าหญ้านะครับ นะครับหญ้า ทำนาปังนี่มัน นะครับ มันขึ้นแซงเขาพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดเป็นเขานาปีนี่นะครับ เขายังขึ้นขึ้นแซงหญ้าอยู่นะพี่น้อง บริเวณที่น้ำบ่ฮอดเขินๆบ่ค่อยดีพี่น้อง นะครับ บริเวณที่ นาคุมนะครับเนี่ยดีพี่น้องดีๆนะครับ เพราะว่าข้างเทิงเนี่ยมันสูงพี่น้องนี่นะครับ มันต้องปรับนะ นะครับ มัน ต้องปรับนาให้เสมอพี่น้องนั่นค่อยจะดีนะพี่น้องเห็นว่าข้างล่างนี่เขามันเหลืองพี่น้องนี่นะครับนี่ เขาเหลืองสมบูรณ์ นะครับ แต่ว่าข้างเทิงเนี่ยมันเขินน้อยนึงก็เลยบ่ค่อยดี ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องเนาะนะครับว่า นะครับจะเกี่ยวเขาได้หน่อยได้หลายบันไดนะครับ นี่มาเบิ้ง เขาตองแปดพี่น้องนะครับ ของเนี่ยพี่น้องเขา พี่น้องเบิ้งด้วยนะมีเบิ้งความแตกต่างดูครับเนี่ย เนี่ยคือข้าวข้าวตองแปดพี่น้องนี่ของพี่น้องเขาเนี่ยทาง ห่วงเนี่ยนะครับ ข้าวตองแปดนะครับ ดูจากเมล็ดแล้วผมว่าเม็ดมัน เป็นเม็ดน้อยพี่น้องเม็ดเม็ดน้อยนะครับเนี่ย เม็ดน้อยก็เข่า สันป่าตองหนึ่งเฮาได้พี่น้องนะครับ แต่ว่าเม็ดเขา เม็ดเขาทีพี่น้องเนี่ยนะเห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ผมดูข้อแตกต่างของเนี่ยครับเนี่ย นะครับ เม็ดน้อยพี่น้องเม็ด นะครับข้าวเหนียวตองแปดนี่เม็ดน้อยนะครับ แล้วก็ นะครับลักษณะของเม็ดนี่ทีพี่น้องเนี่ยทีทีนะครับเนี่ย นะครับที แต่ มาดูพี่น้องมาดูด้วยเนี่ยเอานะครับ มาดูเมล็ด เมล็ดข้าวของ นะครับ ข้าวสันป่าตองเนี่ยพี่น้องเนี่ยสันป่าตองหนึ่งเฮา ข้าวนาปังเนี่ยพี่น้องดูนะครับเนี่ยผมนะครับเม็ดใหญ่ได้พี่น้องนี่ พี่น้องดูดิเม็ดใหญ่พี่น้องเม็ดผมว่าเม็ดใหญ่แต่ว่ามันที่ห่างกว่า นะครับ การเลี้ยงเมล็ดข้าวเนี่ยพี่น้องของข้าวเหนียวตองแปดเนี่ยมันที่ทีกว่านะครับ พี่น้องเนี่ย นะครับ มันที่ทีกว่าข้าว ข้าวเหนียวสันป่าตองหนึ่งนะครับ พี่น้องนี่นะครับ เนี่ยแต่ผมมักเรื่อง สันป่าตองคือ นะครับ มันบ่ค่อยงอแงนะพี่น้องบ่ค่อยเป็นโรคอิหยังนะพี่น้องนะครับบ่ค่อยเป็นโรคอิหยังนะครับ การใส่ปุ๋ยให้น้ำพอเพียงนะครับเขาก็จะเริ่มเติบโตดีนะพี่น้องนะครับ การดูแลรักษาง่ายนะครับลำต้นแข็งแรงนะครับ พี่น้องน้ำหนัก ดีนะพี่น้องนะครับพี่น้องมักแนวใดก็ลอง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มัก นะครับข้าวเหนียวสันป่าตองหนึ่งคือผมนะครับ หรือซีมัก นะครับ ข้าว เหนียวตองแปดนะครับ พี่น้องหรือจะมักข้าวเหนียวกอขอ สิบสี่นะพี่น้องเนาะลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ สบายดีสุขผู้สุขคนนะพี่น้องนะครับ อยู่ดีมีแฮงนะพี่น้องเด้อขอบคุณครับ